สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เรามาทำการล้างแอร์ ที่มีคราบสกปรก เรามาดูภาพก่อนล้างและก็หลังล้าง น้ำยาตัวนี้ไม่ใช่คิดตันนะครับ อันนี้คือคราบสกปรก ที่มันเป็นพวกตะไคร่น้ำที่จับตามซิงค์ตามคอย หลังจากนั้นเราใช้น้ำยาผสมแล้วก็เทราดลงไปตามคอยตามซิงค์ให้ทั่วเลยนะครับ ให้เราเห็น อันนี้ก็ปีบไปก่อนนะครับ เพื่อนๆที่มีเครื่องปรับอากาศก็อย่าลืมหมั่นตรวจสอบแล้วก็ล้างแอร์อยู่เป็นประจำ มันก็เป็นภัยเงียบชนิดหนึ่งที่เรานอนอยู่กับมันโดยไม่รู้ตัว ก็จะช่วยดูแลสุขภาพตัวเราเองแล้วก็ลูกหลานของเราด้วย ล้างทุก 6 เดือนจะมากกว่าหรือน้อยกว่า 6 เดือนก็ได้นะครับ อยู่ที่พวกเราเอง ครับเดี๋ยวพี่ๆเรามาดูว่าเมื่อล้างเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะสะอาดเหมือนใหม่นะครับ คอยซิงค์ ฝากพี่ๆไว้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ